ส่งกำลังใจด่วนว่านโพสต์เพลงสื่อนัยหลังฟางประกาศโสด หลังนักร้องสาวฟางธนันออกมาประกาศบอกสถานะของตัวเองว่าโสดผ่านทางบทเพลงบนมินิคอนเสิร์ตไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ล่าสุดแฟนหนุ่มว่านธนกฤตได้เดินทางไปร่วมชมคอนเสิร์ตใหญ่ของวงบอดี้สแลมซึ่งเจ้าตัวก็ได้เลือกโพสต์คลิปวิดีโอเพลงที่สื่อความหมายเป็นครั้งแรก โดยเพลงที่หนุ่มว่านเลือกโพสต์นั้นคือเพลงงมงายพร้อมเขียนแคปชั่นว่า เดือดทุกเพลงสวยงามทุกซีนรักบอดี้สแลมครับหน้ายิ้ม Everybody Slam 2024 ซึ่งได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า เพลงมันกระแทกหัวใจโคตรๆว่านธนกฤตก็ได้กดไลค์ให้คอมเมนต์ดังกล่าวด้วย จากนั้นทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันยกใหญ่